ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทางกรุงเทพก็บอกว่ากำลังตรวจสอบในเรื่องนี้อยู่มี ยี่สิบสี่ เรื่องค่ะที่เข้าสู่วอรูมต่อต้านการทุจริตของกทมแล้วค่ะ การประชุมวงวอรูมต่อต้านการทุจริตของกทมซึ่งคุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานมอบหมายให้คุณเฉลิมพลโชตินุชิตรองปลัดกทมเป็นหัวหน้าทีมดูแลเรื่องนี้พบเรื่องร้องเรียนการทุจริตเรียกรับสินบนในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ เรื่องค่ะแล้วก็ตลอด สี่ เดือนที่ผ่านมามีเรื่องร้องเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เรื่องเกี่ยวกับการเรียกรับผลประโยชน์โดยการออกใบอนุญาตของหน่วยงานกทมโดยหน่วยงานด้านโยธาปรากฏว่าถูกร้องเรียนมากที่สุดนะคะล่าสุดยังพบเรื่องร้องเรียนที่กำลังสอบสวนเกี่ยวกับโครงการจัดการขยะของกทมผู้ว่ากทมย้ำว่าถ้าพบปัญหาก็ต้องสอบสวนแต่ขอข้าราชการที่ไม่ได้ทุจริตอย่ากังวลใจค่ะ
ก็เราก็ส่งไปให้ประมาณประมาณสี่เรื่องสี่ห้าเรื่องนะฮะที่ส่งไปว่ามีความผิดนะมี เอ่อ รักษาก็มีตอนนี้ที่มาล่าสุดก็รักษาก็ส่งไปนะครับ ก็ไปเรียกเงินทำนองว่าไปช่วยเขาทำถังขยะแล้วไปเรียกตังค์อะไรเงี้ยนะ
อ๋อที่ทำแผ่นเหล็กนะ
ไปเลยกันเลย
เออ คือต้องบอกงี้นะคือเราก็ต้องระวังคืออย่าให้เพื่อนร่วมงานเราเสียกำลังใจเหมือนกันมันก็ต้องมีความยุติธรรมและเอาเฉพาะคนที่ทำผิดจริงๆเพราะฉะนั้นคนที่ทำไม่ได้ทำทุจริตไม่ต้องกลัวนะผมว่าเชื่อว่าเราดูแลทุกคนอย่างยุติธรรมเราไม่ได้ไปกลั่นแกล้งใครนะก็ขอให้ทุกคนทำเดินหน้าอย่างสุจริตผมก็พยายามย้ำกับพวกเราเพื่อนๆเราทุกคนว่าเราเป็นข้าราชการลูกจ้างกทมโชคดีกว่าประชาชนจำนวนมากมายเลยที่เรามีทั้งสวัสดิการมีเงินเดือนทุกเดือนกินมีสวัสดิการที่กทมจริงแล้วก็คือภาษีพี่น้องประชาชนอ่ะดูแลลูกดูแลพ่อแม่เราเราถือว่าโชคดีมากแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปทรยศอกตัญญูด้วยการทุจริตเรียกสวยเลยอันนี้มันแล้วสุดท้ายเวรกรรมมันมีทันแน่มีตามทันแน่นอนและหลายๆครั้งเนี่ยไม่ได้สนไม่ได้สงสารให้คนทำผิดนะสงสารให้ครอบครัวที่ต้องมารับผลกรรมต้องลูกต้องอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่าคิดให้ละเอียดเลย แล้วก็จริงแล้วเชื่อว่าคนดีเยอะกว่าคนไม่ดีเยอะ นั้นเราก็ต้องหาทางที่เอาคนไม่ดีออกไปนะ
ในการประชุมเมื่อวานนี้เป็นการพูดด้วยน้ำเสียงเข้มทีเดียวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่รับสินบนเรียกรับสินบนใบอนุญาตจาก ห้าหมื่น ก็ไปเก็บเขา สามแสน โดยที่ประชุมวอรูมกทมก็มีการตั้งคณะทำงาน หก คณะที่ผ่านมาเพื่อเน้นการดูแลคอร์รัปชันในหน่วยงานกทมโดยเฉพาะค่ะสั่งให้ทุกเรื่องร้องเรียนที่ไหลเข้าระบบของกทมจะต้องผ่านวอรูมนี้ทุกเรื่อง การบริหารกทมภายใต้นายชัชชาติครบหนึ่งปีไปเมื่อวานนะคะก็ย้ำด้วยบอกว่าปีที่สองของการเดินหน้าขอให้ข้าราชการพนักงานและลูกจ้างทุกฝ่ายตั้งใจทำงานแก้ปัญหาให้ประชาชนขอให้ผู้อำนวยการเขตลงพื้นที่ฟังเสียงสะท้อนของประชาชนให้มากกว่าเดิมด้วยค่ะ